คืนที่3แล้ว เดี๋ยวของบอลลูนบอยผมเริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มรู้แล้ว
Hey, as you have already understood, I have something to tell you. The fact that part of the staff told about activity of the old animatronics. You must have seen them through the cameras in the parts and service room. Once they were the face of the company, but they are past their prime. They were replaced by the new toy animatronics, and they are better in almost everything than the old ones. You know, more entertaining programs, they look better, more durable, and able to identify criminals. In general, the kids like them. But among the old is still one animatronic, which children just adored. They liked the image of their pirate Fox so much that he was removed much later than the others. Some parts of the animatronic were completely replaced, but Foxy's condition is still so deplorable that it was just cheaper to buy two new robots and repair them completely. So, just be on the lookout, okay? Perhaps this is just a stupid joke on the staff, but I think excessive vigilance wouldn't hurt. Okay, good night. Bye.
โอเค อย่างที่บอกครับ ใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกผมไปด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ไอ้โฟร์กายวันนั้นมันพูดอะไรบ้าง แต่มันมาไวมาก จริง ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ถ้าไอ้บอลลูนบอยมันเริ่มไห้เนี่ย ผมว่านะ เราจะต้องส่งไฟใส่หน้ามัน อันนี้ความคิดแรกของผมนะ ผมไม่รู้ว่าวิธีรับมือมันรับยังไงนะ ถ้าตัวเกมหลักคือตามความเป็นจริงคือไอ้บอลลูนบอยมันจะมาหาเรา ถ้ามันเข้าท่อปั๊บเราต้องรีบใส่หน้ากาก ไม่ให้มันมายืนตรงนี้ ไม่นั้นเราจะส่องไฟไม่ได้ครับ แต่นี้คือผมไม่รู้นะว่ามันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า คือถ้ามันให้ปั๊บเราต้องไปส่องไฟใส่หน้ามันเลย ทอยชิก้ามาแล้ว ทอยบันนี่ก็มา มันมาไวมากรอบนี้ เพิ่งจะเที่ยงคืน โอ้โห ผมไม่เคยเล่นมาถึงคืนที่สองสามนะของเกมเนี้ย ผมไม่รู้นะ ผมไม่มีความเซียนขั้นที่แบบเอาผ่านได้จริงนะ อันนี้คือครั้งแรกนะ ที่มาเป็นของตัวเกมของไอ้นี่นะครับ แฟนเกม ตอนนี้ทอยชิก้ามันก็มาแล้ว เราต้องรอเตรียมตัวให้ดีครับ แล้วของพับเพชรก็ต้องนี่คือทริคนี้คือผมต้องใช้ทริคนี้แหละ คือรอเปิดหน้านี้ทิ้งไว้เลยของพับเพชร แล้วเราก็หมุนลานอย่างเดียวเลยครับ เราไม่ต้องเปิดกล้องไหน เพราะว่ามันตัวเกมหลักอะ มันยังไงมันต้องเปลี่ยนกล้องอยู่แล้ว แต่ถ้าในของอันเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เราเห็นได้ชัดเจนครับ แค่อาจจะเปลี่ยนไปหน่อย แมงเกิลก็มาละ ตอนนี้กล้องซางั้นรู้เลย ทอยบันนี่จะมาเข้าท่อละ โอเค รอเตรียมตัว เปลี่ยนแค่แคม 2แคมคือไอ้บอลลูนบอยเนี่ยแหละ กับพับเพชร เฮ้ย แล้วคัพเค้กตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอ แล้วมันมาได้ยังไง อันนี้ก็งงนะ มันยังไม่หาย มันยังไม่หาย ตอนแรกผมก็จำได้มันไม่มีคัพเค้กนะ นะมันเอาละ มันเอาละ ไม่รู้ใช่อย่างที่คิดหรือเปล่า ใช่ท่านผู้ชม เราต้องส่องแฟลชใส่หน้ามัน โอเค รู้ละ ว่าแล้วว่าเป็นอย่างที่คิด เฮ้ย อะไรล่ะ คืออะไร โอเค แมงเกิลอันนี้มาละ เฮ้ย แหม เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเมื่อกี้ มวยแต่โฟกัสอยู่แต่ไอ้บอลลูนบอยกับพับเพชรไง ผมก็เลยเกือบ โอเค เดี๋ยวทอยบันนี่ ทอยบันนี่ด้วย เดี๋ยวทอยบันนี่ด้วย มันกลับไปแล้ว เหลือทอยบันนี่ อยู่ตรงนั้นเลย ทอยเฟดดี้ อย่า เกือบไปแล้ว ตอนนี้ผมเริ่มลนละ จริง ทอยบันนี่มาละ ทอยบันนี่มา มันคานมาละ ใส่หมวกเลย มันมาทีเดียวพร้อมกัน มาเลย มาเลยไป เร็ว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  จะรีบไปไขลานพับเพชรด้วย โอเค แมงเกิลก็กำลังมา ไอ้บอลลูนบอยก็ต้องระวัง เพราะถ้ามันเข้าใกล้กล้องเราปั๊บเรียบร้อยเลย เอาละ ไป อย่ามายุ่ง ฮัลโหลที่อื่น ตอนแรกผมไม่รู้วิธีการรับมือ มันต้องรับมือยังไง มันก็เลยงงๆ โอเค ทอยชิก้ามานี่ที่เดิมนะครับ พวกนี้ก็มา โห เริ่มเครียดแล้ว ผมเริ่มเครียดแล้วเนี่ย จริงๆ มันเริ่มจริงจังขึ้นแล้วไง มันเริ่มจริงจังขึ้นแล้ว เพราะว่า ถ้าเกิดพวกวิเทเลตมา มันจะยากขึ้น ไฮ ไฮอะไร ไปไฮที่อื่น แมงเกิลก็มา ดูดิ แมงเกิล เห็นทอยชิก้ามาทางนั้นอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่า มัน โอเค มันอยู่คู่กันเลย อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ ไอเสียงตรงนี้มาทีไรไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะ ทอยชิก้ามานี่เตรียมตัวไว้ เดี๋ยวมันจะมาเข้าท่อ ทอยบันนี่ยัง ทอยบันนี่มาแล้ว เห็นกีตาร์แวบๆอยู่ นั่นไง ไปละ เข้าไปละ ทอยบันนี่ เขียนเตรียมตัวไว้ครับ มาฮัลโหลอะไรล่ะ ไป ไม่ฮัลโหล กินพะโล้ก็ไปซื้อเอาดิ ผมเกลียดตอนแมงเกิลมันขยับมาก คือมองอะไรไม่ได้เลย มันกล้องซาไปเลย เนี่ย เห็นไหม คัพเค้กมันไม่ได้มาอยู่ตรงเนี้ย คือตอนแรกตรงเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ไปอยู่ตรงนู้น ผมบอกแล้วว่า เนี่ยแหละ มันแปลกๆนะ <laughs> ไอ้คัพเค้กเนี่ย แมงเกิลน่าจะมา cam 7แล้วแหละ คิดว่าตามหลักในเกม เพราะถ้ามันมา cam 10มันก็ต้องมา cam 7แล้ว ถ้าอย่างนั้นอะ เห็นทอยเฟดดี้อยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ทอยเฟดดี้ อันนั้นมัน เอวิทเลตเฟดดี้นี่หว่า วิทเลตเฟดดี้ขยับแล้วยุ่งแล้วทีนี้พวกวิทเลตมาแล้ว เฮ้ย มันจะวุ่นวายกว่าเดิม แล้วตอนนี้ก็ดูอะไรไม่ได้ cam เอบอลลูนบอย ดูได้แล้ว เมื่อกี้วิทเลตเฟดดี้ขยับผมเห็น มาแล้ว ทอยชิก้ามาแล้ว เดี๋ยวขอหมุนลานแป๊บ หมุนให้เต็ม เฮ้ย เกือบแล้วมา ทอยบันนี่ก็มา โอเค ทอยบันนี่มา มา เร็ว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  จะไปไขลาน ไอ้บอลลูนบอยขยับแล้ว มันโหลเมื่อกี้ มันจะกินพะโล้ให้ได้เลยเว้ย ไป ไม่ฮัลโหลอะไรทั้งนั้น ตัวอะไรมันยืนอยู่ข้างหน้า โอ้โห โอ้โห คือครั้งแรกนะที่ผมจะได้สู้กับพวกวิทเลตอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เคยสู้เลยนะ ไอ้พวกวิทเลต ฟ็อกซี่ก็มาแล้ววิทเลตฟ็อกซี่ โอ้โห มึงแก๊งอะไรกันวะเนี่ย ถอยไป เดี๋ยว ไอเนี่ย ตัวอันตรายไม่ได้ ห้ามให้มันมาหน้ากล้องเด็ดขาด วิทเลตเฟดดี้เดินเข้านู่นไปแล้ว โอ้ย มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหเต็มเลย ตกใจหัวเฟรดดี้เมื่อกี้ออกมานึกว่า Withered Freddy มาอยู่ตรงนี้แล้ว เต็มเลยแมงเกิลก็มาอยู่นี่ เฮ้ย ไอ้นี่ ชอบมาบ่อยอย่ามาเลยนะไอ้บอลลูนบอยเนี่ย เองอยู่ที่เองไปไม่มีใครทำอะไรเอง ตอนนี้พวก Withered Freddy อ่ะมันน่าจะอยู่โซนนู้นทอยบอนนี่ก็น่าจะอยู่นู่น แล้วแมงเกิลก็อยู่นู่นทอยชิก้าก็มาทอยชิก้าเข้านู่น แล้ว Withered Foxy ก็อยู่นู่นโอ้ ปวดหัวไอ้นี่ก็มาฮัลโหล คือผมฝาก ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากซื้อพะโล้ให้กับไอ้บอลลูนบอยนะครับมันจะกินพะโล้ให้ได้นะครับ Withered Freddy โอ้โหดูดิ โคตรเท่ ผมชอบพวก Withered นะมันเท่ดีอะ ส่องไปก็ไม่ช่วยอะไรอะ ไอ้พวกนี้มัน Withered มันไม่สนใจ มีแค่บอนนี่ไอ้มีแค่ฟ็อกซี่เท่านั้นที่มันสนใจ โอ้โหดูดิ เฮ้ย เร็ว Withered Freddy กูจะไปนี่ โอ้ ไม่ทำอะไรใช่ไหม ไม่ทำอะไรใช่ไหมกูใส่หน้ากากแล้วเร็วๆอย่าเชื่องช้ามึงเป็น ตึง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  อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ หรือว่าต้องแอบพวก Withered ผมไม่รู้นะเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันใช่หรือเปล่า อุตส่าห์กับมาไอ้นี่เลย เพราะมันทำเชื่องช้ากันเหมือนแบบ ไอ้นั่นอะ The Matrix อะ ถึงโห ผมไม่รู้ครับผมใส่หน้ากากช้าหรือว่ามันต้องลงไปแอบใต้โต๊ะ อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้โอเคครับ ไว้เท่านี้ก่อนครับเราก็เดินทางมาถึงคืนที่3นะครับ ต่อไปก็คืนที่4กำลังจะผ่านเลยมา เสียนี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วก็อย่าลืมตั้งใจเรียนและเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีและทำในสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับและทำในสิ่งที่ดีและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอกินข้าวตรงตามเวลาครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนซีโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับวู้